OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Genshin Impact ตามสัญญาที่เคยได้ให้เอาไว้กับเพื่อนๆนะครับว่าผมจะทำคลิปวิดีโอคำมั่นสัญญาสุดท้ายของราชินีแห่งบุปผาและรุกขเทวดาออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ ซึ่งก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหากันนั้น ผมก็คงจะต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าเนื้อหาที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ครับมันจะเป็นเนื้อหาที่อยู่ในช่วงเวลาก่อนที่ราชินีแห่งมวลบุปผากำลังจะสละชีวิตของตนเอง เพื่อที่จะแสดงความรู้ต้องห้ามให้กับ Scarlet King ได้เห็นครับ โดยเรื่องราวตรงนี้เนี่ยไทม์ไลน์ของมันก็จะอยู่ในช่วงของสรุปเนื้อเรื่องทะเลทรายใน อี พี ที่สอง และ อี พี ที่สาม นั่นเองครับ ใครที่ยังไม่ได้รับชมเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะ ไม่เพียงเท่านั้นครับ เรื่องราวคำมั่นสัญญานี้เนี่ยมันยังเป็นเรื่องราวที่มีความต่อเนื่องเชื่อมโยงไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์การล่มสลายของแคนเรียเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อนนั่นเองครับ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนั้นจะมีความเชื่อมโยงกันอย่างไร ก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยครับณช่วงเวลาหนึ่งก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์การเสียชีวิตของราชินีแห่งมวลบุปผาหนึ่งในสามของราชาแห่งทะเลทรายอันยิ่งใหญ่ หรือในอีกชื่อเรียกหนึ่งก็คือซีลีตนสุดท้าย ในอดีตการที่แสนนานนั้นเหล่าซีลีเคยถูกเรียกว่าผู้ส่งสารของสวรรค์ที่คอยชี้นำเหล่ามนุษย์ผ่านคำสั่งของสวงสวรรค์แต่จากเหตุการณ์การต่อสู้กับบัลลังก์ที่สองนั่นเองจึงทำให้เผ่าพันธุ์ซีลีเกิดการสูญพันธุ์และถูกสาปขึ้นโดยเหตุการณ์ในอดีตการครั้งนั้นก็ยังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้เหล่ามนุษย์และสิ่งมีชีวิตในปัจจุบันล้วนแล้วแต่ไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นครับราชินีแห่งมวลบุปผาก็เป็นซีรีตอนสุดท้ายที่เหลือรอดชีวิตมาได้ตัวของเธอนั้นยังคงฝันถึงเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องราวอันโหดร้ายที่เคยเกิดขึ้นในอดีตอยู่เสมอแต่แล้ววันหนึ่งมันก็มีเรื่องราวที่ต่างออกไปเกิดขึ้นกับตัวของเธอเองราชินีแห่งมวลบุปผานั้นได้ฝันเห็นนิมิตในอนาคตอันไกลที่กำลังจะเกิดขึ้นนิมิตของเธอนั้นแสดงให้เห็นถึงการกลับมาของความชั่วร้ายที่เธอเคยได้ประสบพบเจอในอดีตแต่ถึงแม้มันจะเป็นอย่างนั้นครับในนิมิตของเธอก็ได้มีหนทางที่จะสามารถยับยั้งเหตุการณ์นั้นได้อยู่หลังจากที่ราชินีแห่งมวลบุปผาได้รับรู้ถึงภัยอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตครับตัวของเธอจึงได้ทำการแยกพลังบางส่วนของเธอที่มีชื่อเรียกว่าควาเรนาออกมาจากตัวของเธอเองซึ่งพลังควาเรนานั้นก็เป็นเศษเสี้ยวพลังที่บริสุทธิ์ที่สุดของราชินีแห่งมวลบุปผาเมื่อแยกควาเรนาออกมาสำเร็จแล้วเธอก็ได้พูดกับควาเรนาว่าควาเรนาของข้าแสงแห่งดวงตาของข้าบุตรีผู้ยังไม่รู้เดียงสาของข้า ในตอนนี้ตัวของข้านั้นมีความจำเป็นที่จะต้องยกเจ้าให้แก่เพื่อนรักของข้าขอให้เจ้าจงมอบความรักและภักดีต่อนางสติปัญญาของนางนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าข้าเลยทั้งแสงเรืองรองของนางยังสว่างเจิดจ้ากว่าตัวของข้ามากนักข้านั้นได้ฝันร้ายในยามค่ำคืนในฝันร้ายนั้นข้าได้เห็นใบหน้าที่ไร้ซึ่งหน้าตามันทำให้ข้าหวาดกลัวดังนั้นข้าจึงได้แยกเจ้าออกมาจากร่างกายของข้าขอให้เจ้าจงช่วยหยุดยั้งไม่ให้หายนะที่เกิดขึ้นในครั้งอดีตกาลให้มันหวนกลับมาเกิดขึ้นอีกข้าจะย้ำเตือนเจ้าถึงกระแสแห่งความมืดมิดที่กำลังคลืบคลานมาถึงและจากนั้นเจ้าจะได้รู้ซึ้งถึงหน้าที่และชะตากรรมของตัวเจ้าเองในอนาคตโฉมหน้าของเจ้าจะต้องเปลี่ยนไปเจ้าจะต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบแห่งความตากตำและความแตกแยกหลังจากนั้นเจ้าจะได้มีชีวิตอยู่ตลอดไปแต่นั่นเป็นเส้นทางที่มืดมนยิ่งกว่าซึ่งนี่เป็นนิมิตที่ข้าพบเห็นในอนาคตนั้นเจ้าแห่งหยาดอมฤตและเจ้าแห่งแมกไม้ต่างสูญเสียร่างอันศักดิ์สิทธิ์ของนางต่อหน้าเจ้าพวกนางจะถูกลืมเลือนและสิ่งที่พวกเจ้าคงเหลืออยู่จะมีเพียงแค่ความทรงจำของการเสียสละเท่านั้นโปรดอย่าถอยหนีเพราะขาดกลัวและอย่าปล่อยให้แสงควาเรนาจางหายไปอย่าทำให้ข้าที่เป็นมารดาของเจ้าต้องอับอายการเสียสละเพื่อมนุษย์เป็นชะตากรรมของข้าเช่นใดนั้นการเสียสละของเจ้าก็เป็นดังบทนำอันสวยงามสู่ชีวิตใหม่ฉันนั้นจงไปสู่อ้อมกอดของราชินีแห่งแมกไม้ในอาณาจักรของนางซะเจ้าจะได้พบชะตากรรมของเจ้าหลังจากที่ได้บอกถึงเหตุผลที่ตัวของเธอนั้นจำเป็นที่จะต้องแยกควาเรนาออกมาจากตัวของเธอเองให้กับควาเรนาที่เปรียบเสมือนกับลูกสาวของเธอได้ฟังแล้วเนี่ยครับตัวของราชินีแห่งมวลบุปผาก็ได้มุ่งหน้าไปหารุกขเทวดาเพื่อนรักของตนเองและได้พูดกับนางว่าชิ้นส่วนแห่งควาเรนานี้ต้องฝากเจ้าแล้วสหายรักของข้าและข้าหวังว่าเจ้าจะรักษามันด้วยชีวิตและจิตใจชิ้นส่วนควาเรนาชิ้นนี้เปรียบเสมือนลูกสาวของข้านางมาจากภูมิปัญญาของดอกไม้และสายใยจากฟากฟ้านางได้ครอบครองความบริสุทธิ์ของชีวิตควาเรนานี้คือจุดหนึ่งในใจกลางของดอกไม้เป็นแสงเพียงจุดเดียวท่ามกลางหยาดอมฤตนับพันโปรดทนุถนอมของขวัญของข้าจวบจนวันที่ห้วงทมิฬสีดำกลืนกินสรรพชีวิตทั้งปวงโปรดให้สัญญากับข้าว่าเจ้าจะรักษาควาเรนาดวงนี้เอาไว้สหายของข้าสหายที่ข้ารักที่สุดหลังจากที่พวกเราจากไปแล้วมนุษย์ก็ยังคงระหกระเหินเล่ร่อนดังทารกที่เพิ่งคลานออกมาจากผ้าห่อตัวเป็นครั้งแรกถึงแม้พวกเขาจะเปราะบางแต่ก็แข็งแกร่งพอที่จะสามารถเอาชนะพิชิตลมป่าเปลวไฟที่แผดเผาและความไม่สมบูรณ์แบบของตนเองแต่สิ่งที่ข้าเศร้าโศกนั้นหาใช่ภัยพิบัติที่สามารถคาดการได้แต่อย่างใดแต่เป็นความมืดมิดที่แสนโกลาหลต่างหากมีเพียงความอาฆาตพยาบาทอันมืดมิดและการคุกคามของความตายเท่านั้นที่จะสามารถบดขยี้ดอกไม้ตูมได้หลังจากที่ฝากฝังทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้กับรุกขเทวดาแล้วเพียงไม่นานก็ได้เกิดเหตุการณ์การเสียชีวิตของราชินีแห่งมวลบุปผาขึ้นหลังจากการจากไปของราชินีแห่งมวลบุปผา รุกขเทวดาก็ได้เดินทางมุ่งหน้าไปยังอีกฟากหนึ่งของทะเลทรายและสร้างอาณาจักรป่าฝนขึ้นชีวิตใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นในป่าฝนเหล่านักปราชญ์ต่างเริ่มกระตือรือร้นและสร้างบ้านสร้างครอบครัวของตนเองแต่ไม่นานตัวของรุกขเทวดาก็ได้ถูกราชาสกาเลตคิงร้องขอให้ไปช่วยเหลือเขาในการจัดการกับพลังของความรู้ต้องห้ามซึ่งรุกขเทวดาก็ได้ตอบรับความช่วยเหลือของสหายเก่าจนในที่สุดพวกเขาก็ร่วมมือกันจนสามารถที่จะกำราบความรู้ต้องห้ามได้สำเร็จแต่บทสุดท้ายของเรื่องราวนี้ครับสุดท้ายแล้วสกาเลตคิงก็ได้สละชีวิตตนเองเพื่อที่จะได้ชำระล้างพลังความรู้ต้องห้ามที่ตนเองเป็นคนเรียกใช้มันหลังจากการจากไปของเพื่อนทั้งสองครับรุกขเทวดาจึงได้ทำตามคำมั่นสัญญาที่เคยให้เอาไว้กับราชินีแห่งมวลบุปผารุกขเทวดาได้ฟังเจตจำนงของควาเรนาเธอได้สร้างรูปร่างที่งดงามให้กับมันและเปลี่ยนให้มันกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แสนงดงามสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นมาจากควาเรนาผ่านพลังของรุกขเทวดาก็คือวิหกศักดิ์สิทธิ์ที่มีนามว่าซีเมิร์กซีเมิร์กนั้นมีลำตัวเสมือนกับรวบรวมสีสันของนกนับพันเอาไว้ตัวของมันมีเสียงร้องผสานของเสียงนกและดอกไม้นับพันความฝันสุดท้ายของโอเอซิสถูกรวมอยู่ในร่างเดียวของซีเมิร์กกลายเป็นทะเลดอกไม้ที่บริสุทธิ์สดใสไร้ที่สิ้นสุดในตอนที่ควาเรนาได้กำเนิดขึ้นใหม่ในนามของวิหกศักดิ์สิทธิ์ซีเมิร์กนั้นตัวของนางก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าอย่าได้ลืมคำทำนายของนายหญิงผู้ยิ่งใหญ่เพราะท่านได้ฝากฝังข้าไว้กับเจ้าแล้วความโง่เขลาไม่เพียงพอที่จะสามารถทำลายล้างมนุษย์ได้แต่กระแสแห่งความมืดจากนอกโลกจะกวาดล้างทุกสิ่งจนหมดสิ้นข้าคือวิญญาณดวงสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่ของนายหญิงข้าคือแก่นแท้ของดอกไม้ที่ชำระล้างทุกสิ่งหากเมื่อตัวของข้าได้ผสานรวมเข้ากับน้ำบริสุทธิ์ข้าจะแตกสลายดังผลทับทิมและเปล่งประกายแสงแพรวพราวนับหมื่นนับพันหลังจากที่พูดจบแล้วครับตัวของวิหกซีเมิร์กก็ได้อ้อยอิงอยู่ข้างเจ้านายใหม่ของมันชั่วครู่ก่อนที่จะบินจากไปยังทุ่งดอกไม้เพื่อปกป้องป่าฝนอยู่อีกมุมหนึ่งของทะเลทรายและเฝ้ารอวันแห่งคำทำนายที่นายหญิงของมันนั้นได้เคยทำนายเอาไว้ตรงจุดนี้นั่นเองครับเราจึงสามารถ assume ได้นะครับว่าต้นมาตาสรรพสิ่งนั้นน่าจะเกิดขึ้นมาจากพลังของตัวรุกขเทวดาในตอนนี้นั่นเองครับเวลาได้ล่วงเลยผ่านไปนับพันปีในที่สุดวันแห่งคำทำนายก็มาถึงคำทำนายที่ตัวของราชินีแห่งมวลบุปผาได้เคยทำนายเอาไว้ได้เกิดขึ้นในที่สุดฝูงอสูรแห่งความมืดมิดได้ถาโถมเข้ามาและกวาดล้างป่าฝนที่เพิ่งเกิดใหม่ไปจนสิ้นวิหกศักดิ์สิทธิ์ที่อาศัยอยู่ลึกเข้าไปในดินแดนที่ซึ่งต้นไซเปรสและบัวหิมะเติบโตได้ตื่นขึ้นจากการหลับไหลเธอได้มุ่งหน้าสู่ชะตากรรมแห่งภัยพิบัติที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ภัยพิบัติในครั้งนั้นยิ่งใหญ่อย่างมากจนทำให้เหล่าอาคอนทั้งหกมุ่งหน้าไปยังแคนเรียเพื่อที่จะยุติความโกลาหลที่เกิดขึ้นตัวของรุกขเทวดาที่ถือว่าเป็นหนึ่งในอาคอนนั้นล่วงรู้อยู่แล้วว่านี่คือวันแห่งคำทำนายที่สหายเก่าของเธอได้เห็นในนิมิตเธอจึงได้เตรียมปกป้องต้นเออร์มินซูจากการกัดกร่อนของหายนะการต่อสู้ในหายนะครั้งนั้นส่งผลให้อาคอนเสียชีวิตสองตนได้แก่มาโคโตะอาคอนรุ่นแรกแห่งอินาซึมะและอามาริตา อาคอนรุ่นแรกแห่งฟอนเทนร่างกายของอมริตานั้นหลังจากที่สูญสิ้นชีวิตแล้วเธอก็ได้กลายเป็นทะเลแห่งหยาดอมฤตรุกขเทวดาเมื่อเห็นท่าไม่ดีเธอไม่มีเวลาที่จะมาคร่ำครวญถึงการจากไปของเพื่อนอาคอนในความคิดของเธอนั้นต้นมาตาสัพพะต้องได้รับการทนุบำรุงเพื่อที่จะชำระล้างมลทินแห่งห้วงทมิฬและรับประกันว่าหยาดอมฤตจะคงความบริสุทธิ์เอาไว้ได้ตัวของวิหกศักดิ์สิทธิ์ซีเมิร์กนั้นได้เห็นว่ารุกขเทวดาใช้พลังของตนเองในการปกป้องต้นมาตาสัพพะตัวของวิหกศักดิ์สิทธิ์จึงได้ย้อนไปถึงคำมั่นสัญญาที่เคยให้เอาไว้กับนายหญิงของตนเองตัวของเธอจึงได้ทำลายร่างวิหกศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองซึ่งนั่นมันก็ส่งผลทำให้เศษซากควาเรนานับพันกระจัดกระจายไปทั่วควาเรนาที่กระจัดกระจายไปนั้นได้ล่วงหล่นลงบนร่างไร้ชีวิตที่ใสสะอาดของเจ้าแห่งหยาดอมฤตอมาริตาและนั่นก็ทำให้ก่อกำเนิดเป็นทุ่งดอกไม้พร่างพรายในทุ่งดอกไม้วิญญาณมากมายหลายร้อยชนิดโอบกอดความปรารถนาของพืชพันธุ์และน้ำค้างเพื่อชำระล้างมลทินทั้งปวงในทุ่งดอกไม้นั้นมีวิญญาณมากมายหลายร้อยชนิดขับขานบทเพลงแก่มาตาทั้งสามพืชพันธุ์หยาดอมฤตและดอกไม้และแล้วหายนะตามคำทำนายของราชินีแห่งมวลบุปผาก็ได้ถูกหยุดเอาไว้ได้ในที่สุดครับซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวคำมั่นสัญญาสุดท้ายของรุกขเทวดาและราชินีแห่งมวลบุปผานั่นเองครับสรุปให้ฟังท้ายคลิปสั้นๆแบบนี้ครับก่อนที่ตัวของราชินีแห่งมวลบุปผากำลังจะเสียชีวิตเนี่ยครับตัวของเธอได้แยกพลังที่บริสุทธิ์ที่สุดของตัวเองออกมาซึ่งพลังนั้นมีชื่อว่าควาเรนาครับพลังนี้เป็นพลังที่บริสุทธิ์อย่างมากเปรียบเสมือนกับลูกสาวของตัวเธอเองเลยก็ว่าได้ครับโดยสาเหตุที่ตัวของราชินีแห่งมวลบุปผานั้นต้องแยกพลังของตนเองออกมาก็เพราะว่าตัวของเธอเห็นนิมิตในอนาคตว่ามันจะเกิดเหตุการณ์หายนะอันยิ่งใหญ่ขึ้นอีกครั้งและวิธีเดียวที่จะสามารถยับยั้งหายนะในครั้งนั้นได้ก็มีแต่จะต้องใช้พลังควาเรนาเท่านั้นครับแต่อนาคตที่เธอเห็นนั้นก็ไม่ใช่ว่าพลังควาเรนาเพียงอย่างเดียวเนี่ยจะสามารถหยุดยั้งหายนะในครั้งนั้นได้ครับสิ่งที่เธอเห็นในอนาคตก็คือตัวของรุกขเทวดาอาคอนของซูเมรุและตัวของอมาริตาอาคอนของฟอนเทนนั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องสละร่างกายของตนเองเพื่อที่จะทำให้หายนะนั้นถูกยับยั้งครับเมื่อคิดได้ดังนั้นครับหลังจากที่สามารถแยกพลังควาเรนาออกมาได้สำเร็จแล้วตัวของราชินีแห่งมวลบุปผาก็ได้ฝากฝังพลังนี้เอาไว้กับตัวของรุกขเทวดาสหายรักของตัวเธอเองนั่นเองครับอีกทั้งเธอยังบอกถึงนิมิตในอนาคตที่เธอได้พบเจอให้กับเพื่อนของเธอได้ฟังเพื่อที่จะให้รุกขเทวดานั้นปกป้องพลังควาเรนาเอาไว้เพื่อเฝ้ารอวันที่ตัวของควาเรนาจะสามารถชำระล้างห้วงทมิฬที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองครับจนท้ายที่สุดครับเมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไปคำทำนายของตัวราชินีแห่งมวลบุปผาก็เป็นจริงครับซึ่งมันก็จะไปตรงกับเหตุการณ์เมื่อห้าร้อยปีก่อนการล่มสลายของแคนเรียนั่นเองครับซึ่งหายนะในครั้งนั้นครับก็ได้เกิดการเสียชีวิตขึ้นของอาคอนทั้งสองตนทั้งมาโคโตะอาคอนแห่งอินาซึมะและอมาริตาอาคอนแห่งฟอนเทนรุ่นแรกนั่นเองครับซึ่งก็ไม่เพียงเท่านั้นนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่ได้เล่นเรื่องราวของซูเมรุจนจบแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะรู้ว่า ตัวของนาฮิดะหรือรุกขเทวดาของเราเนี่ยก็ได้สละร่างกายของตนเองในการที่จะปกป้องต้นโอมินซูเอาไว้เช่นเดียวกันนั่นมันจึงตรงกับคำทำนายของตัวราชินีแห่งมวลบุปผาครับซึ่งก็คือเจ้าแห่งหยาดอมฤตและเจ้าแห่งแมกไม้ต่างสูญเสียร่างศักดิ์สิทธิ์ต่อหน้าของซีเมิร์กนั่นเองครับซึ่งเมื่อตัวของซีเมิร์กร่างจำแลงของควาเรนาเมื่อเห็นดังนั้นครับตัวของเธอจึงได้สละร่างกายของตนเองและหลอมรวมเข้ากับร่างกายหรือเศษซากของอมาริตาอาคอนแห่งฟอนเทนซึ่งนั่นก็เลยก่อกำเนิดเป็นทุ่งดอกไม้และสิ่งมีชีวิตอย่างภูตน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มีความสามารถในการชำระล้างอับบิสนั่นเองครับในส่วนนี้ครับผมเชื่อได้ว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะสงสัยกันใช่ไหมล่ะครับว่าพลังควาเรนาเนี่ยมันคือพลังอะไรกันแน่ตรงส่วนนี้เอาไว้เดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบายทีหลังนะครับเพราะว่าเรื่องราวของควาเรนาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้เอกสารมากมายมาอ้างอิงครับซึ่งมันก็จะทำให้คลิปนี้ยาวอ่ะนะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมเอาไว้เดี๋ยวจะอธิบายในคลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยครับจะไขข้อสงสัยได้แล้วนะครับว่าต้นมาตาสัพพะเนี่ยจริงๆแล้วมันคือเทพน้ำหรือเปล่าถ้าเกิดเพื่อนๆได้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเพื่อนๆก็จะเข้าใจทันทีนะครับว่าต้นมาตาสัพพสิ่งเนี่ยมันไม่ใช่เทพน้ำรุ่นแรกแต่อย่างใดนะครับโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็คงประมาณนี้ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับและหากเพื่อนๆคนไหนที่อยากเสริมข้อมูลตรงส่วนไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับสำหรับวันนี้เนี่ยยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ